เราไม่ใช่ปรารถนาเพื่อจะมาอวด แต่ถ้ามันเป็นประโยชน์ เราซื้อมาเป็นประโยชน์เราจะซื้อเอเมน แต่ถ้าแบบเอาไว้อวดไม่ต้องซื้อ นะไม่ต้องอวดร่ำอวดรวยมีเงินเก็บไว้ในกระเป๋าดีกว่า นะ มีเห็นเขาบอกว่าถ้าเราทำงานเนี่ยเราต้องแบ่งเป็น4ส่วนนะบริหารงานเงินเป็น4ส่วนส่วนหนึ่งเก็บส่วนหนึ่งเอาไว้ ฉุกเฉินส่วนหนึ่ง เอาไว้ลงทุนอีกส่วนหนึ่ง เอาใช้ในปัจจัยนะทุกๆวันที่เราจะต้องซื้อข้าวปลาอาหารอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ว่าเราบริหารเงินเป็นนะเราก็จะไม่ช็อตอาชีพการงานพระเจ้าสัญญาว่าเมื่อเราประกอบอาชีพการงาน เราต้องมีเงินหมุนเวียนอยู่แล้ว ใช่ไหม ถ้าไม่ได้ทำการประกอบอาชีพ เราไม่รู้ว่ามันมาทางไหนใช่ไหมแต่ถ้าเรารู้แน่ๆอยู่แล้วเมื่อเราเปิดร้านค้าเราทำธุรกิจการงานไม่ว่าเราจะทำอะไรมันมาอยู่แล้วแต่เราจะบริหารเงินได้ยังไง เราไม่ใช่จ่ายฟุ่มเฟือย มนุษย์ถูกดึง ดิ่งเข้าไปสู่ ห้วงแห่งความพินาศย่อยยับ ถ้าเราโลภเกินไป ถ้าเรามีความโลภความอยากมากเกินไป นะคะตรงนี้อาจารย์เปาโลได้เตือนไว้นะคะเพราะการรักเงินทองเป็นรากเหง้าของความชั่วทั้งปวง เพราะเห็นแก่เงินนี่แหละบางคนถึงเตลิดหนีจากความเชื่อ ทำให้ตัวเองปวดร้าวทุกโศกนานา นะ เพราะความโลภของเราบางครั้งการรักเงินทองการเห็นแก่เงินทองมากเกินไปบางครั้งจะทำให้เรา เตลิดจากความเชื่อที่เรามีอยู่นะเพราะฉะนั้นยุคสุดท้ายนี่แหละ มันเป็นยุคที่แบบเราจะรักษาความรอดของเราให้มั่นได้ยังไง บางครั้ง จิตใจก็เราหวั่นไหวนะ มันมีข้อทดสอบเข้ามาคริสเตียนเจอบท หนักขึ้น ถ้าเราไม่ยึดพระเจ้า ถ้าเราไม่ยึดพระเจ้าให้มั่นความเชื่อของเราก็จะออกไป เราจะเข้าไปสู่ความพินาศย่อยยับ เพราะฉะนั้นพระเจ้าถึงบอกว่าปีนี้ถ้าเราสนิทในพระเจ้า พระเจ้าจะเพิ่มพูนให้กับเราเอเมน ปีใหม่นี้ปี 2013 เป็นเลขที่ดีของคริสเตียนถ้าเราเกาะติดกับพระเจ้าหนึ่งก็คือเราสามก็คือพระเจ้าตรีเอกานุภาพ เข้าใจไหมคะหนึ่งคือเรา สามคือตรีเอกานุภาพ